เบื้องต้นขอความรู้กันก่อนเลยค่ะว่าถ้ากฎหมายเมาแล้วขับของ กฎหมายล่าสุดเนี่ยเอ่อโทษโดนอะไรบ้างแล้วเท่าไหร่ถึงเมาคะ
คือถ้าวัดปริมาณแอลกอฮอล์เกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะก็ถือว่าเมาแล้วนะครับถ้าถ้าเมาคือเมืองไทยเนี่ยไม่ได้บอกว่าเมาแล้วขับไม่ได้เมาแล้วขับได้แต่ว่าต้องไม่เกินปริมาณที่กฎหมายกำหนดณตอนที่วัดนะครับ
ค่ะ
ณ ตอน
ค่ะ
ตอนวัดถ้าไม่วัดก็คือไม่เมาแล้วว่าหลักง่าย
ที่วัด อืม
อ๋อถ้างั้น
ๆทีนี้
ไม่เป่าได้ไหมคะ
คือโดย คือถ้าไม่เป่าเนี่ย ก็จะต้องไม่ลงจากรถเนี่ยก็ต้องยื้อกันไปอย่างนั้นยื้อสักแป๊บหนึ่งสักชั่วโมงนึงออกมาเป่าอาจจะไม่เมาแล้วก็ได้
อืม
อืม
เพราะงั้นมันเป็นมันเป็นช่องว่างทางกฎหมายอยู่ยิ่งบอกว่าเปิดผับถึงตีสี่นะครับหรือหรือวันนี้จะมีฉลองถึงหกโมงเช้าเนี่ย
ค่ะ
บอกได้เลยว่าไม่ไม่เป่าแน่นอน เมื่อไม่เป่าก็คือไม่เมาพอไม่เมาเสร็จปุ๊บการบังคับใช้กฎหมายเรื่องเมาแล้วขับมันก็เป็นหมัน
อืมค่ะ
การจะไปบอกว่าใครเมาไม่เมาเนี่ยทางกฎหมายต้องเป่าอย่างเดียวหรือมีการ คือมันจะมีสองกรณีนะที่จะมีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดในร่างกายแน่ๆหนึ่งไปเจอด่านที่เขาตั้ง แล้วตามกฎหมายต้องเป่า
ค่ะ
ถ้าไม่เป่าสันนิษฐานนิฐานเอาไว้ก่อนว่าเมาสอง อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดอุบัติเหตุแล้ว ไม่ว่าจะ สาหัสหรือเสียชีวิตจะมีคู่กรณีหรือไม่มีคู่กรณี
ครับ
ตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นหนังสือเวียนนะครับกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องเป่าภายในสามสิบนาทีนะคุณผู้ฟัง
ค่ะ
อืม
อืม
จะต้องวัดในสามสิบนาทีแต่คำถามก็คือทำได้จริงเหรอ
อ๋อครับ
ค่ะ
เอาแค่เอาแค่ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ณปัจจุบันเนี่ยทำได้จริงเหรอที่บอกว่าเวลาเกิดเหตุสามสิบนาทีจะต้องวัดต้องเป่าทันทีเพราะว่าบางโรงพักเนี่ย มันอาจจะเสียก็ได้ไงอุปกรณ์
ค่ะ
ครับ
วัดอ่ะ หรือบางโรงพักเนี่ยผมเนี่ยเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยผมตามไปที่โรงพักนะเคยเคยมีเหตุเพื่อนโดนรถชนแบบนี้แล้วปรากฏปรากฏว่ามันไม่ได้มีการวัดปริมาณแอลกอฮอล์เอาไว้ที่โรงโรงพยาบาล
ค่ะ
ตำรวจเนี่ย ไปขอให้วัดเนี่ยคนไข้ไม่ให้วัดหมอก็ไม่วัดนะ
อ้าว
นอกจากตำรวจ
อืม
เหรอครับ
จะทำเป็นเป็นเอกสารมา
ค่ะ
เป็นเอกสารมาของของพนักงานสอบสวนบอกให้วัดให้เก็บไว้เขาถึงจะวัด
อืม
อืม
ถ้าเราไปที่โรงพยาบาลของรัฐบาลบางแห่งหรือโรงพยาบาลเอกชนบางแห่งเนี่ย ถ้าร้อยเวรกว่าร้อยเวรจะทำหนังสือนั่งพิมพ์อ่ะต๊อกต๊อกแจ๊กแจ๊กอยู่โรงพักถือหนังสือไป
ค่ะ
ระบบราชการนะเนาะถือหนังสือไปคิดว่ามันกี่ชั่วโมงกว่าจะเป่ากว่าจะวัด
ก็เกินครึ่งชั่วโมงแน่นอนครับ เป็นอย่างน้อยครับ
เกินสองสามชั่วโมงแน่นอนเพราะงั้นเนี่ย
ครับ
ใช่
ไอ้ที่เราเห็นในข่าวว่าดาราเมาแล้วขับคนเมาแล้วขับน่ะขนาดว่ามันเว้นระยะไปตั้งหลายชั่วโมงมันยังเจอตั้งร้อยสองร้อยอ่ะแสดงว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีสติแล้ว
อืมค่ะ
อืม
ทั้งๆที่อ่านแล้วมาดูโทษทางกฎหมายหน่อยสิ
อา นี่น่าสนใจครับ
ใช่
เมื่อก่อนเนี่ยผมจำผมจำได้ว่าเมาแล้วขับเนี่ย ถ้าไปชนคนตายเนี่ยเยียวยายังไงเนี่ยก็ไม่รอด
ครับ
ค่ะ
เยียวยายังไงก็ไม่รอด
อืม
แล้ว
ทีนี้
ค่ะ
ทีนี้อ่าปรากฏปรากฏว่าในในเรื่องของเมาของเมาแล้วขับเนี่ยนะครับถ้าเอาตามกฎหมายเลยเนี่ยมันมีอัตราโทษจำคุกตามสัดส่วนของความเสียหายที่มันเกิดขึ้น
ครับอ๋อ
ค่ะ
เราดูยังไงอะถ้าผมผมเมาแล้วผมเมาเป่าเนี่ยเกินห้าสิบผมไปเจอด่าน
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ผมยังไม่ได้ชนใครตายก็โทษปรับไม่เกินสองหมื่น
ครับ
อืมค่ะ
โทษจำคุกไม่เกินสองปีแค่นั้น
ครับ
ซึ่งพอไปขึ้นศาลก็เดี๋ยวก็ไปกวาดลานวัดก็ครบแล้วก็กลับมาต่อ
อืมอันนี้กรณี
อืม
ไม่มีอะไรเลย
ครั้งแรกใช่ไหมครับอันนี้กรณีครั้งแรก
อันนี้อันนี้กรณีว่าไม่มีใครตายไม่มีใครเจ็บ
อ่าอ่าครับ
ค่ะ
แยกกันแต่ถ้าเกิดว่ามีมีใครตายหรือมีใครเจ็บ
แค่ ค่ะ
มันก็จะต้องไปดูที่ว่ามีการชดใช้เยียวยาอย่างไรบ้าง
อืม
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยผมชอบผมชอบมากเลยที่แบบว่าเออเวลาเมาแล้วขับไปชนคนพิการชนคนปกตินะจนพิการ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เยียวยาเท่าไหร่เนี่ยเออโอกาสเราลงอาญาก็น้อยอันนี้ผมชอบมากเลยเมื่อก่อนแต่ตอนหลังเนี่ยรู้สึกว่าเริ่มเน้นการกลับตัวกลับใจมากขึ้นเราดูได้อย่างข่าวของเสี่ยเบ้นจ่ายสามสิบล้านชนตายกี่คนมันไม่เห็นติดคุกเลย
อืม ค่ะ
ครับ
มันก็จะมีมุมมองย้อนออกไปว่าเออเงินก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันเนาะ
อืม
ในการบรรเทาความเสียหายแต่ผมต้องบอกคุณผู้ฟังอย่างหนึ่งว่าเมืองไทยเนี่ยนะครับเวลาไปชนคนตายนะเวลาชนคนตายสมมติว่าไม่เมาเนี่ยประกันเขาเคลมให้
อืม อ่าใช่ครับ
ค่ะ
ประกันเขาเคลมให้โอกาสที่มันจะติดคุกจริงๆเนี่ยน้อยมากน้อยจริง
อืม
อืม
ๆแต่ถ้าเมาถ้าเมาแล้วขับเนี่ยประกันก็เคลมเหมือนกันคุณผู้ฟังแต่ประกันเขาจะเคลมคู่กรณีแล้วประกันจะมาฟ้องเอากับเราภายหลัง
เอ้าเหรอครับ
โอ้
เออ
อ่านี่คือความต่างนะ
เออ
โอ้อันนี้ความรู้เลยครับขอบคุณครับ <laughs> อ่า
มีความต่างนะเออสมมุติว่าเรามี
ครับ
ค่ะ
ประกันชั้นหนึ่งนะเอาเราอยากจะขับไปไหนแล้วก็ไปอ่ะแต่ว่าพอผับปิดเราขับกลับบ้านเราไปชนเขาตายขึ้นมาประกันเคลมคนตายแน่นอนแหละแต่พอเคลมเสร็จปุ๊บโดยปกติประกันก็จะไม่มาเอากับเราใช่ไหมเพราะเราทำ
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ประกันไว้อ่าแต่ตามกฎหมายตัวที่เขาประกาศใช้ใหม่มาหลายปีแล้วแหละเขาบอกเลยว่าประกันเนี่ยจะเคลมให้คนภายนอกแล้วมาฟ้องคนเมาทีหลัง
อืมอ้าว
อืม อ่าอันนี้หนักอยู่นะ
หนักนะฮะเพราะ
ก็แปลว่าคุณอาจจะต้องขายรถขายบ้านเพื่อมาใช้คืนประกันเขาอะ
อาอาจจะไม่พอด้วยนะอาจารย์
ค่ะ
<laughs> ดูเออ
ถือว่ายังเบาไปด้วยซ้ำนะถ้า
ครับ
ค่ะ
เราคิดอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมคือในในบางในบางประเทศนะเขาก็มีการฟ้องร้องเอาถึงคนขายเหล้าด้วยซ้ำแต่เมืองไทยไม่กล้าออกกฎหมายแบบนั้นเว้ย
อืม
อืม
เมืองเมืองไทยนี่แบบฉันไม่ชอบคนเมาฉันบอกว่าฉันรู้สึกว่าถ้าเป็นเหมือนเอ่อเป็นกลุ่มที่แบบไม่ชอบสุราไม่ชอบอะไรแต่ไปดูกฎหมายเนี่ยเบาว่องเลย
อืม
อืมแล้วถ้า
เหมือนเอื้อให้มีการขายแบบไม่ต้องรับผิดชอบอ่ะขายคือใครอยากขายใครอยากทำกำไรช่วงปาร์ตี้ช่วงปีใหม่ช่วงเทศกาลใครอยากจะเปิดถึงกี่โมงก็เปิดไปยิ่งนโยบายออกมาตีสี่แต่กฎหมายก็ยังเป็นกฎหมายเดิมการบังคับใช้ก็ยังบังคับใช้แบบเดิมๆไม่ได้มีความต่างกันเลยที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยถามว่าช่วงเทศกาลมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเรื่อยๆจากเมาแล้วขับไหมมีนโยบายอันหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คืออะไรคะ
เป็นนโยบายที่ออกมาในสมัยของคสช คสชก็บอกเมาแล้วขับช่วงเทศกาลปีใหม่ยึดรถทันที
อืมอ่าอ่าเห็นอยู่ครับ
อืม เออ รถโดนยึดเพียบเลยตอนช่วงนั้น
ใช่อันนี้เป็นนโยบายที่เห็นผลที่สุดแล้ว
ค่ะ
ถ้าเราถ้าเราจะเทียบกับนโยบายอื่นๆนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยมันกลัวที่ทรัพย์สินตัวเองจะสูญเสียแต่มันไม่ได้กลัวที่ทรัพย์สินหรือชีวิตคนอื่นจะสูญเสียไงครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ถ้าเราตั้งกฎหมายแรงๆอยู่กับเรื่องเมาแล้วขับไว้ เช่นการยึดรถเนี่ยผมว่ามันแก้ปัญหาได้ตรงจุดดี
อืม
ในสภาวะที่เราสามารถจะขยับได้แล้วก็ใช้ของที่มีอยู่เดิมให้มันเกิดประโยชน์ได้นะ
อืม
ค่ะ
ผมผมชอบนโยบายแบบนี้ถ้าทำไมเราไม่เอานโยบายแบบนี้มาใช้กับผับปิดตีสี่บ้างอะใครออกมาจากผับมีหลักฐานว่าไปดื่มมาตีสี่เนี่ยของคุณอนุทินเนี่ยที่ประกาศออกมาเนี่ยยึดรถมันเลย
ครับ อืม
อืม
มีวิธีแก้เห็นไหมฮะแต่เราจะใช้ไหมล่ะวิธีแก้แบบนี้เราเราให้สิทธิเสรีภาพในการดื่ม
ค่ะ
แต่เราถามหาความรับผิดชอบเท่า เท่ามดอย่างเงี้ยให้ให้ ให้ดื่มกินเต็มที่แต่ถามหาความรับผิดชอบเนี่ยเท่ามดนิดเดียวเนี่ยมันห่างกันเยอะเลย
อืม
ค่ะ
แม่อาจารย์
อืม
พูดว่าว่าไปมันก็เป็นเรื่องของความรับผิดชอบของตัวบุคคลจริงๆนะอืม
ใช่ เป็นความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยแล้วก็อันเนี้ยบางคนเนี่ยถึงขั้นที่อ่ะผิดเมาแล้วขับครั้งแรกนะแล้วยังมีครั้งสองด้วยนะบางคนถ้าครั้งที่สองนี่กฎหมายมันลงแรงขึ้นไปกว่าเดิมไหมคะทนายคะ
อืม
คือถ้าตราบใดที่ยังไม่ได้ไปทำใครเจ็บใครตายเนี่ยแค่ไปขับไปเจอด่านตรวจแบบซวยสุดๆเมาแล้วแบบลืมไปว่าข้างหน้ามีด่านผมก็ต้องพูดกันตรงๆนะด่านทุกวันนี้เขาก็ตั้งอยู่จุดเดิมๆนั่นแหละ
ค่ะ
อืม
ไม่ย้ายที่
<laughs> ตอนนี้รู้รู้เส้นทางหลบหลีกกันแทบจะหมดแล้วนะกรุงเทพในย่านใกล้บ้านของแต่ละท่านเนี่ย
อืม
โอ้ยบางนักดื่มบางคนเนี่ยนะยิ่งรู้ว่าผับปิดตีสี่เนี่ยอ่ะแต่ดูซิว่าตำรวจกับกับกับผับเนี่ยใครจะทนกว่ากันในการตั้งด่าน
ค่ะ อืม
เออ อ่าใช่
ด่านนี่ตีสี่ตีห้าเขาเก็บแล้ว
ครับ
ค่ะ
เขาไม่อยู่แล้วแล้วเราถามว่า
ครับ
เราเราให้เขาให้จราจรมาตั้งด่านให้มหาดไทยมาตั้งด่านร่วมกันเนี่ย ด่านมันก็ตั้งอยู่ที่เดิมแล้วถามว่ามันแก้ได้จริงเหรอในเมื่ออ่ะ ลูกค้าครับเดี๋ยวลูกค้าออกไปจากร้านลูกค้าไปยูเทิร์นตรงนี้นะอย่าลุกไปตรงนู้น
เออ
เออ
อาจอาจารย์ครับเอ่อท่านทนายครับผมผมสงขออนุญาตถามนิดนึงครับสมมตินะฮะว่าสมมติว่าคนดื่มแล้วขับเนี่ยฮะแล้วไปเกิดอุบัติเหตุ แต่ว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนผิดนะฮะหมายถึงคู่กรณีแต่ว่าเป็นคู่กรณีที่ที่ผิดทำผิดแต่ว่าไม่ได้ดื่มอันนี้มันจะออกมาในรูปแบบไหนฮะ
ถ้าเมาเนี่ยนะครับมันคือการประมาทแล้วกฎหมายเขียนเลยว่าห้ามเมาสุราหรือเมาอย่างอื่น
อืม
ค่ะ
แค่คุณไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรเนี่ยกฎหมายสันนิษฐานไว้ก่อนว่าประมาทเลย
ครับ
มันไม่เหมือนกับกรณีมอเตอร์ไซค์ไม่สวมหมวกกันน็อกนะอันนั้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวกันเวลาเกิดอุบัติเหตุแต่อันเนี้ย ความสามารถในการควบคุมยานพาหนะมันลดลงจากการที่มีปริมาณแอลกอฮอล์
ครับ
และปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยมีห้าสิบมีร้อยก็แตกต่างกันถ้ามีสองร้อยนี่คือสภาพ
ค่ะ
คือเวลาเวลาเขาถามว่าเมาขนาดไหนเนี่ย มันถึงจะเรียกว่าเมาแต่ละคนเนี่ยมันเมาแตกต่างกันบางคนห้าสิบก็เมาบางคนร้อยหนึ่งไม่ไม่เมาก็มีแต่มันวัดยากแต่ใน
ครับ
อืม
ทางการแพทย์คุณหมอเขาบอกเลยว่า สัดส่วนที่มันเมาแล้วขาดสติเนี่ยมันก็อยู่ประมาณสองร้อยเนี่ยมันขาดสติแล้ว
ครับ
ค่ะ
ไอ้ที่เคยขับไปชนคนตายหรือขับไปแบบ อยู่ๆหักหลบไปชนเขาเนี่ยสองร้อยเนี่ยขาดสติแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วเวลามาตัดสินตัดสินคดีกันหรือดุลพินิจของศาลท่านเนี่ยเราก็พอจะคาดเดาได้นะจากคดีเนื่องจากว่ามันมีคดีจราจรเมาแล้วขับเยอะ
ครับ
อืม
ยิ่งเมาเยอะเวลาขึ้นศาลเนี่ย มันยิ่งลุ้นเยอะว่าคุณจะคุณจะได้โอกาสกลับตัวกลับใจไหม
อืม
อืม มีเคสไหนที่ทนายไปทำคดีแล้วเอออยากจะแชร์ให้เราฟังไหมคะเรื่องเมาแล้วขับเนี่ยค่ะที่เออ
มีทุกปีมีทุกปีปีละหลายเคส
คะ ค่ะ
เมาแล้วขับเนี่ยคุณคิดว่าคนที่มาชนคนตายอ่ะขนาดตัวมันเองมันยังไม่รับผิดชอบเลยมันจะมารับผิดชอบชีวิตคนอื่นได้ไง
อืม
อืม
ส่วนมากเวลามันชนคนเจ็บถ้ามันชนตายอ่ะมันก็จบไป
ครับ
ค่ะ
ภาษาบ้านๆแบบเมืองไทยพูดแล้วมันก็ช้ำชนจนตายมันก็จบถ้าไม่ตายขึ้นมา ยิ่งกว่าตกนรกทั้งเป็นมันไม่รับผิดชอบหรอก
ครับ
อืม
เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมจะบอกให้ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันโยนให้ประกันรับผิดชอบประกันก็รับผิดชอบแค่วงเงินกระจิ๋งหนึ่งที่ประกันเขามีไว้เอาเต็มที่ก็แปดแสนหรือล้านหนึ่งแค่นั้น
ครับ
ค่ะ
ทั้งๆที่ชีวิตคนมันไม่ได้มีค่าแค่นั้น
อ่ะถูกครับ
ค่ะ
แต่เวลาเราเรียกค่าเสียหายกันขึ้นมา เออผมไม่มีครับผมก็แบบ ทำงานเดือนละหมื่นห้าสองหมื่น
อืม
อืม
รถในนี้ก็พ่อออกให้
เออ
ยึดก็ยึดไป
ดราม่าขึ้นมาเลย
เออ
เออ
รถเอ่อแพงๆนี่คือพ่อซื้อให้เนาะ
คือมันมันมันน้อยราย เออมันน้อยรายที่แบบว่าจะไปเจอแบบเสี่ยเบนซ์ที่เป็นเจ้าของกิจการแล้วมีเงินที่จะรับผิดชอบได้
ครับ
เมืองไทยเนี่ยนะบางทีบางทีเราจัดวิทยุมาเราก็พูดบ่อยๆนะว่าบอกว่าเลยนะเวลาคุณไปโดนรถชนเนี่ยคุณต้องลุ้นสองอย่างนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ลุ้นว่าไอ้รถที่มาชนเนี่ยมันมีประกันไหม
อืมใช่
อืม
กับสองลุ้นว่าไอ้คนมาชนคุณเนี่ยมันมีตังค์หรือเปล่า
อืม นึกเห็นนี่เห็นภาพ
อืม
ประกันมันชอบมาขาด
เลยนะครับ
ประกันมันชอบมาขาดสามวันหรือสองวันก่อนชนผมก็ไม่รู้ทำไม
เออ
เออเออเออ
เออเออใช่หลายคนเป็นกรณีแบบนี้นะประกันขาดแค่วันเดียวเออเดี๋ยวค่อยไปทำแล้วก็เจอเหตุวันนั้นเลย
ครับ อืม
เขาเรียกว่าจังหวะจังหวะดาวดาวเคราะห์เข้า
ค่ะ
ครับนี่นี่นี่ที่ผมฟังท่านทนายมาเนี่ยมันนอกจากเรื่องเมาแล้วขับแล้วเนี่ยคือการใช้รถใช้ถนนเนี่ยถ้าคุณไม่ทำตามกฎหรือบิดสักนิดเดียวเนี่ยคุณมีโอกาสก้าวเข้าขาเข้าคุกไปข้างหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ ใช่
เพราะคำว่าอุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกเมื่ออย่างที่ท่านทนายทนายบอกว่าถ้าคุณไม่มีประกันคุณไปชนเขาตะคุณไปชนเขาสาเจ็บเจ็บสาหัสเนี่ย
อืม
คุณจุกเลยนะ
ใช่ แต่ว่าคืออันนี้เราพูดเอ่อถ้าเป็นลักษณะของรถจักรยานยนต์แล้วก็ถ้ามีการรวมตัวกันช่วงปีใหม่หรือสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันนั้นถือว่าผิดกฎหมายด้วยไหมคะอันนี้ขอความรู้ในเรื่องของมอเตอร์ไซค์นิดนึง
มอเตอร์ไซค์ที่ออกมาแว้นกันตอนกลางคืนเนี่ยนะครับที่ไปสังสรรค์กันเนี่ยนะครับเวลาอ่ะบอกน้องๆเลยนะครับบอกผู้ปกครองด้วยว่าเวลาที่มันยังครบสามสิบสองเนี่ยบางทีมันก็ไม่ค่อยรักพ่อรักแม่หรอก
ใช่ค่ะ
อืม
อ่า
แต่พอมันไม่ครบสามสิบสองเนี่ยพ่อแม่เนี่ยคนคือสองคนที่ต้องลาออกจากงานมาดูแล ต้องลาออกจากงานมาดูแลพวกติดเตียงที่เกิดอุบัติเหตุเพราะมันไม่มีช้อยไม่มีเงินไม่มีทางเลือก
ครับ
ค่ะ
คุณคิดว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยจะมีคู่กรณีเป็นคนรวยมาชนเหรอ
อืม
อืม
หรือบางทีคุณอาจจะล้มไปเองจากความเมาสุราความคึกคะนอง และเราเห็นมาหลายรายนะที่อายุน้อยๆติดเตียง
ค่ะ
หรือพิการไม่สมประกอบเนี่ยจากอุบัติเหตุจราจร โดยเฉพาะยิ่งการเมาเนี่ยมันทำให้เกิดความคึกคะนองมันขับไว
ครับ
มันขับโค้ง
ใช่
เพราะงั้นต้องระวังแล้วผมเห็นสภาพที่มันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้วอ่ะ
อืม
อืม
ผมเห็นแบบนี้เยอะมากจนกระทั่งเราเราเนี่ยเตือนเรารณรงค์เนี่ยไปถ้าเกิดจะต้องดื่มเนี่ยยังไงต้องมีคนขับกลับไม่ขับกลับเองแน่นอน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเรื่องมอเตอร์ไซค์เนี่ยเอ่อเวลาแว้นเนี่ยเขาก็แต่งแต่งเครื่องเครื่องยนต์ให้มันมีเสียงดังแล้วเวลากฎหมายเนี่ยเอ่อจะเอาผิดไปถึงย้อนไปถึงร้านแต่งรถแว้นได้ไหมคะรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยคือเหมือนกับว่าเมื่อเมื่อสักครู่ทนายพูดถึงเรื่องการเอาผิดย้อนกลับไปที่ร้านเหล้าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเรื่องของมอเตอร์ไซค์เนี่ยย้อนกลับไปที่ร้านตกแต่งรถได้ไหมคะ
ครั้งหนึ่งนะครับมันเคยเป็นประเด็นสาธารณะออกมาพูดเหมือนกันว่าอ้าวทำไมมอเตอร์ไซค์โดนจับแล้วทำไมร้านที่มันแต่งอะไหล่ให้มอเตอร์ไซค์ไม่โดนเมื่อมันเป็นต้นทาง
อืม
ค่ะ
ก็อะไหล่มันไม่ได้ผิดกฎหมายนี่
เออ
อืม
อยู่ที่คนใช้ว่างั้นเถอะ
อะไหล่มีมอกเอออะไหล่มันมีมอกมี ของที่รัฐต้องเก็บจัดเก็บภาษี <laughs> ของที่รัฐต้องจัดเก็บ
อ๋ออ่ะ
อ๋อโอเค
ภาษีมันก็จบแล้ว
อืม
ก็ดูมันมองแบบง่ายๆเนาะ
ค่ะ
ครับ
นี่แหละฮะคือสภาพการบังคับใช้กฎหมายณวันที่เราเปิดผับตีสี่แล้วก็ยังใช้ของเดิมๆอยู่
อืมค่ะ
อืม อืม
ค่ะอ่าโอเควันนี้ก็ได้รับความรู้เรื่องข้อกฎหมายกันอย่างรอบด้านเนาะ
แต่ ครับอืม
วันท้ายปีแบบนี้ขอเอ่อทนายอวยพรคุณผู้ฟังรายการ ร้อยจุดห้า อาสาเตือนภัยหน่อยค่ะสำหรับวันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
เอาปีนี้นะครับก็ในวันสุดท้ายนะครับก็ขอให้เที่ยวกันอย่างมีสติแล้วก็ระมัดระวังตัวด้วยนะครับถ้าเห็นตรงไหนที่มันเมาจัดก็เว้นระยะไว้หน่อยแต่ถ้าเกิดหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่าพยายามเดินทางช่วงที่เมาสุราแล้วก็ขอให้ ข้ามปีในคืนนี้จนถึงปีหน้าทั้งปีเนี่ยปีมังกรทองเนี่ยนะ
ค่ะ
ให้ทุกคนมีความสุขความเจริญคิดหวังยิ่งใจนะฮะก็ขอให้ได้อย่างที่สมหวังทุกประการไม่เจ็บไม่ไข้มีเงินทองไหลมาเทมาครับ
ครับมา
ครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะเจ้าของเพจทนายคู่ใจ